ดีค่ะ
EP นี้จริงๆแล้วเราจะว่าในเรื่องของการจัดงาน christmas ที่บ้าน Merry Christmas ทุกคน เอาล่ะ ก็คือเนื่องจากว่าเราจะมาแกะของขวัญกันนะ
เผ็ดไหมลูก เผ็ดไหมลูก
Run.
<laughs>
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ VogVlog ครับ
EP นี้เรามาแปลกนิดนึง
ฮะ ทำไมครับ
พ่อน้ำหนักพอเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
เท่านี้
ว้ายทำไมมันน้อยจังเลยอ่ะ
แล้วพอเท่าน้อยจัง
ยังไงคะสวัสดีค่ะ
นะฮะ EP นี้จริงๆแล้วเราจะว่าในเรื่องของการจัดงาน christmas ที่บ้าน ซึ่งเด็กๆก็ อยากได้ต้น christmas แล้วก็จัดต้น christmas แม่ก็เป็นคนช่วยเด็กๆจัดไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ก็มีต้นไม้อยู่ที่บ้าน แล้วเราก็วางแผนไว้ว่าเราจะซื้อของขวัญแล้วแบบมาแอบมาแลกกัน
สิ่งที่เราคิดคือเป็นอย่างนั้น
นั่นคือกะว่าไปแอบซื้อของขวัญแล้วก็มาแกะของขวัญกัน ปรากฏว่าของขวัญที่เราจะซื้อให้ลูกนั้น แต่ละชิ้นไม่สามารถที่จะไปแอบซื้อและห่อได้
มันไม่สามารถห่อ
ก็เลยลงเอยมาว่าพาไปซื้อเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูซิว่าซื้อของขวัญอะไรให้กับเด็กๆกันบ้างเราไปดูกันเลย
เรามาทำอะไรนะคะ
เราก็จะเอาแทมโบลีนซื้อแทมโบลีนไปให้ลูกอันหนึ่งกับโต๊ะปิงปอง เพราะว่าเราจะได้มีกิจกรรมเล่นด้วยกัน นี่จะนี่ฮะพอใจแค่ไหนดูเอา เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องพัฒนาการความสูงของเด็กฉะนั้นเด็กที่เล่นแทมโบลีนก็จะมีโอกาสสูง
อืม อืม
เพราะว่าเขาที่กระโดดแล้วก็ที่สำคัญมันซับแรงเวลา
เออ
รับลงดูสิเราได้ออกกำลังกายเต็มที่เอา
เอาจ้ะเอาจ้ะเอาจ้ะ
คุ้มแหละแน่นอน
จ้ะ
เพราะว่า
เออ
ไม่ใช่แค่บ้านเรานะ มันมีเจ้าน้องโพน้องจันเจ้า ซึ่งกวนเด็กๆของเราได้ใช้แน่นอนเผื่อเขาจะมาเล่นกันอะไรอย่างนี้
อืม อืม
เนาะ
ในขณะที่พ่อลูกลองโต๊ะกันอยู่นะคะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้เล่นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ น้องครับ น้องเล่นอะไรอะครับ น้องเล่นอะไรอะครับ ราม เออ ระวังโดนหน้านะครับ ยังไงอะ
ไหนเดี๋ยวพ่อลองพี่ไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวพ่อตบพี่ไฟฟ้าให้ดู
อะ น้องรามน้องรามน้องรามเชียร์น้องรามเป็นกองเชียร์เร็ว
ตามดู ต่อไปจะเป็นการสั่งสอน
น้องรามเป็นกองเชียร์
ว้า
ว้า
ว้าว้า
ตีใส่รามทำไม มาแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่เดี๋ยวพี่ช่างเขาจะมาประกอบแทมโบลีนให้เด็กๆ โต๊ะปิงปองแม่กำลังจัดบ้านอยู่เพื่อหาที่ให้กับโต๊ะปิงปองนะคะ แต่เดี๋ยวไปดูว่าพี่เขาจะประกอบแทมโบลีนให้เด็กยังไง แล้วก็เล่นแล้วจะสนุกไหม เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะ แทมโบลีนของเด็กน้อย เชื่อว่าเดี๋ยวเย็นนี้กลับบ้านมาคงต้องวิ่งมาโดดแน่ๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเวลาโดดแม่คิดว่าจะต้องขยับเขาออกมาหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวสายฟ้าจะหัวชนข้างบน แล้วก็อีกอย่างกลัวเด็กจะกระโดดแล้วไปชนกระจก ใช่ไหม บ้านไหนมีแทมโบลีนก็ต้องดูนะคะ เวลาเด็กโดดห้ามโดดคนเดียวตามลำพัง ไอโอเด็กกลับจากโรงเรียนก็ตรงมาตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ฉันจะเล่นแทรมโบลีน
ฉันจะเล่นแทมโบลีน
เอา
โดดตรงกลางนะ ต้องโดดตรงกลางนะ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าเวลาเล่นสำคัญคือต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ เล่นคนเดียวไม่ได้
ไม่ เอา
อ่ะฟังก่อน This is the rule กฎคือถ้าเล่นต้องมีผู้ใหญ่ออกมาด้วย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายอะไรจะได้มีคนช่วยได้ไงครับ
อะไรอ่ะ
I don't know, you can break your leg, break your arm, break anything เข้าใจไหม แต่สำคัญห้ามเอาหัวลง เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ The minute I say no head, the minute I say no head เข้าใจนะลูกนะ ต้องเล่นแบบระมัดระวังนะครับ เราจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับ รามครับ
ไม่ นะ
This is the bad example เด็กๆดูไว้นะครับ ห้ามเล่นอันตรายนะครับ
อยากหมุน
ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยว่าต้องเล่นยังไง เล่นแบบไม่อันตรายเล่นไง
ต้องกระโดดอย่างเดียว
เอ๊ะโอเค ไหนโชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับ
อย่างวิ่งรถ
สวัสดีค่ะ ในที่สุดโต๊ะปิงปองเราก็ได้ใช้แล้ว เราสามารถยัดทุกอย่างเข้ามาในบ้าน <laughs> บ้านเล็กๆของเรา <laughs> โต๊ะปิงปองก็มา แทมโบลีนก็มา
จะให้พ่อดูอะไรด้วยว่าคนน้องเล่นเป็นตัวไหนพ่อ
ไหน
เอาเดี๋ยวจะใจเย็นพ่อแยกร่างไม่ได้ลูก
เดี๋ยวพ่อเล่นปิงปองอยู่
พ่อ
ไม่จะให้พ่อ
เดี๋ยว
ร่าง
อะไร
พ่อดูว่า
ยายมา ยายมากับสายฟ้าดิมา มาสายฟ้าต้องเจอ คู่ปรับที่
มาเลย
สมน้ำสมเนื้อ
เออ
ออก <laughs> มาพ่อคะ มีอะไรจะกล่าวไหมคะ
ไปแล้ว
วันนี้สายฟ้าจะได้ลิ้มรสชาติของความพ่ายแพ้
คือแพ้สิ
มันจะโดนหน้ามินะเมื่อกี้
Merry Christmas ทุกคน เอาล่ะ ก็คือเนื่องจากว่าเราจะมาแกะของขวัญกันนะ
นี่ครับ
เนื่องจากวัน christmas นะ
ฟิว
อุ้ย ยิงแม่ทำไมล่ะ ไหน คือแม่เนี่ยได้ซื้อของขวัญมาให้ทุกคน แล้วก็ห่อไว้ให้เพื่อให้ทุกคนได้แกะ และปรากฏว่าของนางรามอยู่ไหน
แกะแล้ว
แกะไปก่อนแล้ว มันเป็นอะไร
ที่จับมาและมีอะไรอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อ นี่คือของนางรามเหรอเนี่ย ของขวัญ christmas เหรอ
อือ
ใช่
อ้าวเราไปแกะของพี่สายฟ้าบ้างสิ
หือ
พี่สายฟ้าแกะได้อะไรได้เลย
แกเหรอ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ขอให้เป็นจิ๊กซอว์
ไม่เอา
High five
ขอให้เป็นหนังสือ
โจโจ้
<laughs> ว่าแล้วโดนแน่นอน
อ่ะขอแม่เล่าก่อน อันนี้พี่สายฟ้า
มัน 500ยังไง
ไม่ใช่ พี่สายฟ้าเป็นคนเลือกลายเองตัวเองอาจจะถูกเลือกไอ้ตัวเองอาจจะได้เลือกลายโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวตัวเองเปิดสิว่ามันคือลายอะไร
อยากได้ เปิดซิว่ามันคืออะไร
มันไม่เลือกลายตรงไหนอะ
คือสายฟ้าบอกว่าผมอยากได้ตังค์มากกว่าของ มิ้นเลยบอกว่าไม่ต้องห่วง ของขวัญสายฟ้าจะนำพาสายฟ้าไปหาเงิน500ถ้าสายฟ้าต่อมันสำเร็จ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
รูปนี้สายฟ้าเลือกเอง
โอ้นารูโตะ โอ
มันคือจิ๊กซอว์รูปนารูโตะ
้อ้าว
อ๋อนึกว่าผ้านอน
เพราะตอนแรกเนี่ยไหนดูรูปสิเพราะตอนแรกอ่ะให้ต่อรูปแผนที่โลกก็อิดออดบอกไม่แย่ไม่
อ๋อนึกว่าผ้า
ผมอยากได้รูปนารูโตะ
แย่ จงต่อซะ
<laughs> หน้าอย่างเซ็ง
ไหนอันนี้ของพ่อนะพ่อจะแกะแล้วนะ
ใช่ของพ่ออันนี้
พ่อจะเป็นอะไรพ่อเป็นอะไรอ่ะ
เป็นสิ่งที่พ่อให้ซื้อให้
ยาย อันนี้ทุกคนได้ใช้นะเพราะว่าพ่อชอบอ่ะ ยาสีฟัน christmas
ตลกไหมอันเนี้ย
ชอบมันน่ารักดีนี่พอบีบออกมาแล้วมันจะเป็นแบบมีแบบต้น christmas เนี่ย
แล้วมันแพงได้อะ
ได้ไหน
ได้ ไหนดูสิ
นี่ไง
โอ้ยอุ้ยกลิ่นมาเลย
โอ้ย นี่
มีน้ำยาบ้วนปากด้วยนะ
อ๋อนี่น้ำยาบ้วนปาก christmas
เออ
เฮ้ย เนี่ยดูสายฟ้าทุกคนจะต้องตื่นเต้นเพราะจะ
เห็นแล้ว เห็นอยากแปรงฟันเลย
ฮะเห็นแล้วอยากไปฟันเลยฮะ
เห็นไม่อยากแปรงฟันเลย
นี่ไม่ได้โฆษณาไม่ได้ tie-in เขาด้วยนะแต่อยากได้เลย
เอาไม่มีค่ะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ว้าว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
พี่สายฟ้าดู
มันมีต้น christmas อยู่ข้างใน
นี่มันจะมีต้น christmas อยู่ข้างใน
แล้วต้น christmas คืออะไรอะ
ไม่รู้แต่ว่ามันมี christmas กับแดงๆเวลาบีบใส่ยาสีฟัน เฮ้ย
เอ้ยมีน้ำยาบ้วนปากด้วย
แล้วนี่คืออะไรน้ำยาบ้วนปากเหรอ ว้าวน้ำยาบ้วนปาก christmas
มันคืออะไร
เก็บไว้เป็นที่ระลึกไหมเราไม่ได้ใช้แน่เลย
กลิ่นอะไร
เก็บไว้ฮะ
อ้าวไม่ใช่หรอ
เอาลองบีบดูสิ ลองบีบ น้องนำไปเอาแปรงสีฟันมาลองดิ
ได้
ได้
ขอแบงค์
อ่ะ
ไปเอาแปรงมา
อ๋อนี่ก็คือจะแปรงกันจริงจังเลยใช่ไหม
ทุกคนจะได้แปรง ไปทุกคนเอาแปรงสีฟันมาก็ดีนะมันเป็นการหลอกล่อให้เด็กว่า
เออ ใช่ใช่
อยากแปรงฟันกันนะ ว้าวนี่ไง นี่ไง นี่ไง
ขอโฟกัสก่อน
สีเขียวๆเห็นไหมเขียวๆไหนพี่สายฟ้าไปลองแปรงสิเผ็ดไหมถ้าไม่เผ็ดน้องจะได้แปรง
เดี๋ยวกันนะ <laughs> แปรงฟันโชว์
แปรงแห้งอย่างนี้เลย
ใช
เผ็ดไหม่ เผ็ดไหม
มิ้นท์อ่ะ
กลิ่นมิ้นท์มิ้นท์เนาะน้องลำลองหน่อยไหม
มิ้นท์อ่ะ เผ็ดไหมอ่ะ
นิดเดียวไม่
ไม่รู้
ก็คอเกตปกติ
เผ็ดหรอก
ลองไหมล่ะ
เลยอ่ะ
นิดเดียวครับ
ได้
ได้เอามานั่งลองนั่งลอง นิดเดียวนะนิดเดียวนะ
อุ้ยของน้ำเป็นสีแดง
เฮ้ย
ของน้ำเป็นสีแดง
รามได้อะไรอ่ะ
ของน้ำเป็นสีแดง
รามได้อะไรขอแม่ดูหน่อยอ๋อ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 ไปละไปละ
โอ้ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
อ๋อนี่เขาเอาแปรงให้
เผ็ดไหมลูก เผ็ดไหมลูก
Run.
<laughs> อย่าวิ่ง
ออกมาเป็นไง มันเป็นยังไง
พ่นไฟได้เลยปะมันเผ็ดได้ไหม
มันเป็นไง มันเผ็ดเหรอ
รสชาติเป็นไงครับ
มันเผ็ดแบบพ่นไฟเลยเหรอ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่ christmas และปีใหม่ผ่านพ้นไปอีกปีแล้วนะครับสำหรับใครก็ตามที่
christmas มาแล้ว
<laughs> นะฮะขอให้ทุกคนที่ติดตามเรานะที่ชื่นชอบผลงานของเรานะฮะที่ได้ดูคลิปนี้นะขอให้ทุกคนมีความสุขในปีหน้านะฮะ
christmas อยู่ไหนอะ christmas อยู่ไหนอะครับ
christmas อยู่ข้างหลังนี่ไงลูก christmas แต่ข้างหน้าเป็นปีใหม่ นะขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะมีความสดชื่นนะปีที่ผ่านมาแล้วใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมัน โหดร้ายกับเราจังก็ไม่เป็นไรนะปีหน้าเราก็จะเริ่มต้นใหม่กันนะสำหรับใครก็ตามที่ปีที่แล้วนี่เป็นปีที่ดีมากก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกว่าเดิมอีกนะฮะฉะนั้นขอให้ทุกคนโอ้โห หันด้านนี้หันด้านนี้หันด้านนี้มีความสุขโอ้โห ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะสวัสดีปีใหม่นะครับ Merry Christmas ไปด้วยนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
น่ากลัวมากโอเค
ติดตามบอกด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับรับตาใครด้วยนะครับบ๊ายบาย